ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นงานที่ต่อเนื่องนะคะก็คือวันนี้เป็นวันที่มหาวิทยาลัยนะคะได้ให้โอกาสนะคะได้ไปพูดถึงเรื่องของนวัตกรรมการสอนเพื่อการพัฒนานวัตกรรมสังคมนะคะก็มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจเล็กน้อยนะคะในตอนพูดแล้วก็ การขัดข้องทางเทคนิคนะบนเวทีนะคะทำให้อยากจะเก็บรายละเอียดในเรื่องของแนวความคิดนะคะที่มีโอกาสได้รับ การสนับสนุนในหัวข้อที่ดีๆให้ให้ตัวเองได้ลองคิดย้อนดูด้วยนะคะว่าในระยะเวลาที่ทำงานเข้ามาในระดับมัธยระดับมหาวิทยาลัยนะคะเกือบประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะคะว่าสิ่งที่เราทำเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเราทำอะไรให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือให้เกิดขึ้นกับวิชาชีพ ของเราไปแล้วบ้างนะคะเมื่อเมื่อเมื่อมาดูคำว่า innovation กับ การของการสอนนะคะเพื่อที่จะพัฒนานวัตกรรมทางสังคมนะคะก็ลองมาตีความดูก่อนว่าเออนวัตกรรมทางการสอนที่ได้มีโอกาสนะคะเรียนรู้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะแล้วก็ การนำนวัตกรรมทางการสอนไปใช้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมทางด้านสังคมยังไงบ้างนะคะก็เหมือนที่ได้เรียนไว้ในเบื้องต้นแล้วว่าสำหรับหัวข้อในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทำให้เกิดความท้าทายในการสำรวจตัวเองนะคะกับสำรวจงานที่ทำแล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยต้องพึ่งพาการสร้างนวัตกรรมนะคะในการพัฒนาประเทศในหลายๆส่วนนะคะนวัตกรรมเนี่ยพอเราพูดถึงนวัตกรรมตามความเข้าใจนะคะมันมักจะพาให้นึกถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะที่สร้างความเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในส่วนตัวที่รับผิดชอบเรื่องการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็มานั่งคิดตามนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำมาในวันนี้กับย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราทำไปแล้วพอจะเรียกว่านวัตกรรมได้นะคะไกลเกินกว่าคำจำกัดความในปัจจุบันหรือไม่นะคะก็ต้องขอบคุณ บทความดีๆนะคะที่ที่ได้ให้แนวคิดนะคะ coding ส่วนหนึ่งที่ชอบมากเลยที่อ่านเจอเขาบอกไว้ว่านวัตกรรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องหรูหราแต่สามารถสร้างคุณค่าได้ทันทีก็กลับมานึกเลยนะคะว่าอย่างนั้นการจัดการศึกษาเนี่ยมันต้องมีนวัตกรรมอยู่ในตัวเองนะคะลองมาค้นให้เจอนวัตกรรมตามความหมายแล้ว challenge ตัวเองให้พัฒนาสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องไป นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงกรอบของนวัตกรรมนะคะ ก็มีกรอบของนวัตกรรมอยู่สามกรอบนะคะ กรอบแรกก็คือกรอบของนวัตกรรมที่เรียกว่า thing นะคะ นวัตกรรมจะต้องเป็นสิ่งของนะคะ แต่ thing ในที่นี้มันหมายถึง thing อาจจะเป็น Product นะคะ หมายถึงนวัตกรรมจะเป็น Product ก็ได้ หรือนวัตกรรมจะเป็น Process ก็ได้ หรือนวัตกรรมจะเป็น Service ก็ได้ หรือการบริการนั่นเอง ฉะนั้นการศึกษาที่ทำอยู่นะคะ thing ที่ทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นนวัตกรรมได้หมดเลยนะคะ Think to better นะคะ คือคิดสิ่งสามสิ่งนั้นนะที่เราทำอยู่ในการจัดการศึกษาเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะ แล้ววงกลมที่สองของคำจำกัดความคำว่านวัตกรรมนะคะ มันก็คือวงกลมสีฟ้าที่คำว่า value นะคะ วงกลมสีฟ้านี่อ่าอันนี้มีกำลังใจขึ้นนะคะสำหรับทุกคนที่จัดการศึกษาเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราทำการศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำเพื่อให้มีคุณค่าต่อสังคม อันนี้ใช่นะคะ ทุกคนทำการศึกษาเพื่อที่จะให้เกิดคุณค่าต่อสังคมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็วงกลมสุดท้ายนะคะ เป็นวงกลมในส่วนของ news นะคะ ก็คือวงกลมคำจำกัดความของ นวัตกรรมในเรื่องของความใหม่นะคะ ในความใหม่เนี่ยอ่าเขาแบ่งความใหม่ออกมาเป็นขั้นๆนะคะว่าสิ่งที่ทำแล้วมีคุณค่าเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ระดับ individual นะคะ ใหม่สำหรับตนเอง หรือว่าใหม่สำหรับแผนกนะคะ หรือว่าใหม่สำหรับส่วนงานนะคะ หรือใหม่สำหรับองค์กรนะคะ หรือใหม่สำหรับการตลาดนะคะ ใหม่สำหรับอุตสาหกรรมนะคะ ใหม่สำหรับประเทศ ใหม่สำหรับภูมิภาค ใหม่สำหรับโลกนะคะ สิ่งที่เราทำในการจัดการศึกษา แม้ว่าในระดับต้นๆ เราจะทำไปในขั้นที่เรียกว่าใหม่ระดับ ส่วนตัวนะคะ ใหม่ระดับตนเองก็จงภูมิใจนะคะว่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องก่อให้เกิดประโยชน์ได้แน่นอนนะคะ ในส่วนตัวเองเนี่ยก็ก็ต้องลอง challenge ดูนะคะว่า สิ่งที่ทำถ้าเป็นใหม่ระดับตัวเองเนี่ยได้ทำแล้วนะคะ แต่ถ้าถือว่าใหม่ระดับ ภูมิภาคใหม่ระดับหน่วยงานไหมก็ลองหยุดแล้วตั้ง challenge ให้แก่ตัวเองนะคะว่าเวลาที่เหลือต่อจากเนี้ยเราจะทำสิ่งใหม่กว่านี้ได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า ลองคิดดูนะคะ การศึกษาในระดับที่เรารับผิดชอบในเรื่องของมหาวิทยาลัยนะคะ รับผิดชอบในการสอนเกี่ยวกับเรื่องของสัตวศาสตร์นะคะ ในเรื่องของสัตวศาสตร์เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทำหลักสูตรในมหาวิทยาลัยเนี่ย ให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะเรียนแล้วจบปวชสัตวศาสตร์ควบคู่ไปกับการเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่สามด้วยอันนี้อยากจะทำนะคะและยังคง challenge ตัวเองต่อไปนะคะว่าเราจะทำได้ไหมนะคะหรือว่าเราเนี่ยมองเห็นกลุ่มผู้เรียนแล้วนะคะที่เรียนจนจบมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราลอง challenge ตัวเองดูว่า ในการศึกษาในระดับมัธยมเนี่ยเราจะสอนควบคู่แล้วให้ทักษะเด็ก จนเขาสามารถมีสมรรถนะหรือมีศักยภาพในการได้วุฒิบัตรวทบสัตวบาลในขณะที่จบ มัธยมศึกษาปีที่หกพร้อมๆกันด้วยได้ไหมนะคะก็ก็ยังเป็นอะไรที่ตัวเองคิดว่า challenge แล้วก็น่าสนใจอยู่นะคะนั้นนวัตกรรมด้านการศึกษาเนี่ย ยังคงเป็นอะไรที่ท้าทายนะคะในความเป็นอาจารย์ของของของทุกๆคนได้ดีนะคะทีนี้พอได้วิธีการมองว่าการศึกษาเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมได้อย่างไรนะคะมีกำลังใจขึ้นมาก็ลองมาดูว่าในส่วนที่เราเรียกว่านวัตกรรมการสอนเนี่ยคิดว่ามีแรงใจที่จะส่งไปให้ถึงกระบวนการให้ถึง Product ให้ถึงบริการ ขึ้นมาได้นั้นนะคะเราจะเอารูปแบบนะคะของนวัตกรรมตัวไหนมาลอง ฟิตโมเดลกับการสอนดูบ้างนะคะก็ไปอ่านแล้วก็เจอคำว่านวัตกรรมแบบมัธยัสถ์นะคะคำว่านวัตกรรมแบบมัธยัสถ์เนี่ย มันคือการทำน้อยให้ได้มากแล้วมันมีหลักคิดที่ต่อจากการตีความของนวัตกรรมทางการศึกษาอยู่สี่ข้อนะคะก็คือว่า ถ้าจะทำนวัตกรรมเนี่ยต้องการใช้ขั้นตอนเนี่ยจะต้องไม่ยุ่งยากนะคะเราจะต้องลดขั้นตอนความยุ่งยากลงไปนะคะเพื่อที่จะให้เกิดนวัตกรรมหรือกระบวนการไปสู่ผลสัมฤทธิ์ให้ได้นะคะแล้วก็มองหาโอกาสนะคะในการแก้ปัญหา การศึกษาจะต้องปรับปรุงไปตามสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในข้อที่สี่นะคะของนวัตกรรมแบบทำน้อยได้มากเนี่ยการจัดการศึกษาน่าจะเป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นจากพื้นฐานเพื่อที่จะให้เกิดการต่อยอดนะคะก็เลยตีความในส่วนของตัวเองที่ทำการศึกษาอยู่ว่า ชอบชอบนะคะในการสร้างนวัตกรรมที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยให้เกิดขึ้นในการจัดการศึกษานะคะ ทีนี้พอได้ในเรื่องของรูปแบบการมองนวัตกรรมการศึกษาแล้วนะคะได้โมเดลที่อยากจะใช้เกี่ยวกับนวัตกรรมการสอนแล้วนะคะ ก็มาดีไซน์รูปแบบนะคะมาดีไซน์รูปแบบว่านวัตกรรมการสอนเนี่ยมันมีกรอบมีอะไรที่เราจะโยงยึด ในแต่ละ process ได้บ้างนะคะ นวัตกรรมการสอนอันดับแรกนะคะที่จำเป็นแล้วก็น่าจะต้องมีสำหรับ ระดับอุดมศึกษานะคะคือผู้สอนระดับอุดมศึกษาเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ในการออกแบบหลักสูตรหรือมีความเข้าใจในหลักสูตรที่ได้ได้ทำการสอนนะคะเพราะว่าเราอาจารย์ในระดับอุดมศึกษาจะต่างจากอาจารย์ในระดับมัธยมและประถมศึกษาหลักสูตรในระดับมัธยมและประถมศึกษาเนี่ยถูกออกแบบไปแล้วแต่หลักสูตรในระดับมหาลัยเนี่ยจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจของอาจารย์ในการออกแบบหลักสูตรด้วยนะคะข้อที่สองนะคะในเรื่องของนวัตกรรมการสอนก็คือเทคนิคในการสอนนะคะเทคนิคในการสอน มันมีได้หลายเทคนิคนะคะการที่จะ ใช้เทคนิคไหนให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้เรียนเนี่ยก็เป็น สิ่งที่เป็นศาสตร์และศิลป์นะคะที่ผู้สอนจะต้องเอ่อ พัฒนาตัวเองนะคะให้เกิดขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้เรียนนะคะ ส่วนที่สามนะคะเทคนิคในการวัดประเมินผลนะคะการวัดประเมินผลผู้เรียนนะคะหรือการวัดประมวลผลก็ดีนะคะก็จะต้องมีเทคนิค ที่สอดคล้องไปกับการเรียนการสอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะเน้นเรื่องของการสร้างหลักสูตรสมรรถนะมากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะนวัตกรรมการสอนน่าจะต้องประกอบไปด้วยการให้คำปรึกษานะคะบุคลากรนะคะทั้งบัณฑิตเราที่จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการ reskill upskill หรือแม้กระทั่งถ้าทำงานด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะคะการให้คำปรึกษาบุคลากรในภาคการเกษตรโดยทั่วไปนะคะเมื่อเราทำครบวงจรเหล่านี้นะคะก็จะเห็นว่า feedback ของวงจรเหล่านี้เราก็นำกลับไปใช้ใหม่ในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรฉะนั้นมันก็จะสอดคล้องกับความหมายของนวัตกรรมนะเพราะมันคือสิ่งที่เราพัฒนาจากเหตุและผลแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามบริบทได้นะคะ สำหรับ วงจรนะคะที่ตัวเองใช้ก็มองนะคะทั้งสี่กระบวนการนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้แก่อาจารย์ระดับอุดมศึกษาหรือระดับมหาวิทยาลัยทุกคนนะคะให้ทำความเข้าใจหลักสูตรนะคะในส่วนของคณาจารย์ที่รับผิดชอบนะคะเพื่อที่จะสามารถออกแบบแนวทางการทำหลักสูตรแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์หรือหลักสูตรแบบฐานสมรรถนะได้นะคะ เทคนิคในการสอนนะคะที่ที่บอกไปแล้วนะคะว่าเทคนิคในการสอนนะคะในส่วนตัวก็จะใช้วิธีการสอนแบบ สาม ซี นะคะก็คือ class case แล้วก็ community นะคะ สอนแบบ สาม ซี นะคะสอนยังไงนะคะสอนในคลาสก็สอนให้มันมีความสุขนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการและวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นกลุ่มผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะมีวิชาสอนอยู่อยู่หลายวิชาที่ทดลองปรับดูว่าจากรายวิชาที่เราสอนในห้องแลบอย่างเดียวนะคะให้นิสิตเลคเชอร์นะคะกลายเป็นวิชาที่พานิสิตนะคะลงชุมชนได้นะคะอันนี้เป็นปฏิบัติการกายวิภาคและสรีรวิทยาที่ไปประเมินอายุแพะจากการดูโครงสร้างของฟันและคะแนนสภาพร่างกายและกล้ามเนื้อแพะนะคะในชุมชนนะคะก็ได้ทั้ง การสอนด้วยได้ทั้งความรู้ด้วยได้ทั้งการบริการชุมชนด้วยได้ทั้งโจทย์ที่ชุมชนให้เด็กๆกลับมาได้คิดแล้วก็ได้ไปทดลอง ในการฝึกภาคปฏิบัติได้ด้วยนะคะอันนี้ การสอนแบบคลาสอีกอันหนึ่งนะคะที่ที่ได้ทดลองใช้แล้วก็พบว่าเออนิสิตเขาชอบก็คือการ เชิญวิทยากรจากภายนอกนะคะแล้วก็การจัดการ ให้เขาทดสอบตัวเองนะคะโดยมีการแข่งขันนะคะคล้ายๆเป็นลีกย่อยๆนะคะให้นิสิตได้ประเมินแผนธุรกิจในฟาร์มปศุสัตว์นะคะว่าเขามีความสามารถ เมื่อผ่านการประเมินจากคณะกรรมการภายนอกอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคลาสอยู่นะคะก็คือการสอนปฏิบัติการนะคะที่ที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ สาม ซี มีหนึ่งคลาสนะคะสองเคสนะคะเคสนะคะ การเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ยเราจะโชคดีนะคะ ก็คือเราจะมีเคสหรือที่เรียกว่า ความต้องการของชุมชนนะคะ มาให้นิสิตเนี่ยได้ใช้เวลาว่างนะคะนี่ก็จะไปอาบน้ำม้านะคะใช้เทคนิคการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการอาบน้ำม้ากันนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการฉีดและก็การทำวัคซีนนะคะให้แก่วัวเนื้อนะคะนิสิตก็จะได้ฝึกในการใช้เข็มนะคะฝึกในการใช้ยานะคะฝึกในการจับบังคับสัตว์แล้วก็ฝึกในทักษะการสื่อสารนะคะ ซี ที่สามนะคะเป็น ซี ที่ร่วมอยู่แล้วนะคะก็คือ Community นะคะเทคนิคการสอนแบบ สาม ซี สำหรับอาจารย์หนึ่งก็ใช้ Class Case แล้วก็ผนวกกันกับ Community นะคะท้ายที่สุดแล้วนะคะถ้าเราทำในกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็วัดผลนะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่มันเกิดขึ้นในชุมชนนะคะอันนี้เป็น วงจรที่ครบลูปพอดีนะคะก็คือนิสิตในชั้นปีที่สี่เนี่ยได้ไปใช้สมุนไพรเพื่อป้องกันควบคุมโรคพยาธิในฟาร์มแพะนะคะซึ่งจากการใช้ยาถ่ายพยาธินะคะก็เปลี่ยน นะคะให้มาเป็นนวัตกรรมที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการถ่ายพยาธิแทนนะคะ ก็ขอเป็นส่วนเล็กๆนะคะในการสร้างกำลังใจนะคะให้แก่บุคลากรที่จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาทุกคนนะคะให้มีความรู้สึกสนุกนะคะแล้วก็มองการจัดการศึกษาของเรานะคะให้มีการปรับเปลี่ยนนะคะให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียนนะคะกลายเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณค่าในตัวผู้เรียนสร้างความสนุกในตัวผู้สอนนะคะแล้วก็มีความหมายในการพัฒนาชุมชนและสังคมต่อไปในอนาคตค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ